สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาตอบคำถาม Q&A
Q&A สำหรับน้องๆที่สนใจมาเรียนสาขาการบัญชี คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา
พระนครศรีอยุธยานะคะ พี่ชิต้านะคะ
พี่ชื่อฝ้ายนะคะ
พวกเราเป็นนักศึกษาของสาขาการบัญชีปี 3นะคะ ของมหาวิทยาลัย
ราชภัฏพระนครศรีอยุธยานั่นเอง
เราจะมาเริ่มคำถามแรกกันดีกว่าค่ะพี่ฝ้าย
ได้เลย
คำถามแรกเราจะเป็นอะไรคะ
ทำยังไงถึงจะเข้าเรียนได้คะ
ทำยังไงดีก็คือน้องๆสามารถเป็นออนไลน์ใช่ไหมคะพี่ฝ้าย
เป็นเว็บไซต์
เป็นทั้งเว็บไซต์ส่งเอกสารมาหรือไม่ก็มาสมัครที่มอ น้องๆสามารถติดตามเพจมหาลัยได้เลยนะคะเพราะว่าเพจมหาลัยเราจะประกาศตลอดเลยว่า
รอบไหนแล้ว
รอบไหนแล้วใช่เดี๋ยวพี่จะ แนบเพจไว้ ท้ายคลิปนะคะน้องๆอย่าลืมนะคะมาเริ่มคำถามที่สองกันดีกว่าค่ะพี่ฝ้าย
ไม่เก่งเลขแต่อยากเรียนได้ไหม
ได้นะคะแต่ว่าเรียนบัญชีของเราก็จะมีการให้เรียนเลขเหมือนกันนะถึงน้องไม่เก่งเลขก็เรียนได้แต่ว่าแค่น้องขยันอดทนเราเริ่มจากศูนย์หมดนะก็คือก็มีเลขแหละ
เหมือนมาเรียนใหม่เลยใช่
ใช่ก็มีเลขก็เรียนได้ปกติ
แต่ว่าบัญชีจะดีอย่างหนึ่งก็คือสามารถเอาเครื่องคิดเลขเข้าไปได้
ใช
ใน่ที่วิชาคำนวณเอาเข้าได้หมดเลย
เป็นคำถามที่สามดีกว่าค่ะ
ใช่เรียนบัญชีดียังไงจบไปทำงานอะไรสายงานต่อไหนได้บ้าง
ดียังไงคะพี่ฝ้าย
ก็ถ้าสมมุติว่าเรียนบัญชีดียังไงก็คือมันฝึกทักษะของการบัญชีต่างๆเลยจะฝึก เยอะกว่าสาขาที่แบบเป็นบริหารธุรกิจเนาะ คือบัญชีมันจะลงลึกไปอีกเป็นแบบลงลึกไปทางบัญชีโดยตรงเลยเพราะว่ามันเป็นสาขาที่เป็นวิชาชีพถามว่าจบไปทำงานอะไรจบไปก็ได้หลายอย่างเป็นนักบัญชีนักภาษีอากร ไม่ว่าจะเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีหรือเป็นแบบสายงานราชการก็ไปได้หมดเลย
ใช่เพราะว่าเหมือนทุกบริษัททุกที่ต้องมีบัญชีนะคะเราสามารถไปแย่งงานคนอื่นได้แต่ว่าคนอื่นไม่สามารถมาทำบัญชีได้นะคะต้องจบปริญญาตรีก่อนนะคะถึงจะทำบัญชีได้
แล้วก็ ใช่ ต้องมีนักบัญชี ไม่สามารถแย่งงานเราได้ ถ้าจบปริญญาตรีสองสาขาบัญชีโดยตรงก็จะกลายเป็นผู้ทำบัญชีเลยโดยที่ไม่ต้องไปสอบเหมือนสายงานอื่นๆที่จะมาเข้าบัญชี
ใช่
ใช่
ไปคำถามต่อไปดีกว่าค่ะ
อ่า ถ้าสมมติว่าจะมาอยู่หอในมหาลัยเราจะต้องติดต่อยังไงบ้าง
หอมหาลัยนะคะก็จะเป็นหอหญิงค่ะค่าเทอม3,500ต่อเทอมนะคะจะเป็นห้องรวมนะห้องน้ำก็จะรวมเหมือนกันสามารถติดต่อเพจติดต่อมหาลัยได้เลยสอบถามได้เลยค่ะคำถามต่อไปค่ะพี่ฝ้าย
อาจารย์โหดไหม
อืมไม่โหดเลยค่ะ <laughs> ใจดีมาก
ใจดีมาก
แล้วก็อาจารย์ก็จะเป็นกันเองสุดๆเลยนะคะเราสามารถปรึกษาอาจารย์ได้ทุกท่านเลย
มีปัญหาอะไรติดต่อเลย
ใช่อาจารย์โอเพนมากอาจารย์เปิดมากรับฟังเราได้หมดเลยคำถามต่อไปดีกว่าค่ะ
คำถามต่อไปก็คือสมมติว่าเป็นการกู้เรียนหรือกยศ ก็คือสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนได้บ้าง
กยศจะมีเพจให้ติดต่อนะคะเขาจะอัปเดตตลอดเราสามารถสอบถามเข้าไปในเพจได้เลยเดี๋ยวพี่จะแนบเพจไว้ท้ายคลิปให้นะคะ แล้วก็มีคำถามต่อไปอีกไหมคะ
ตอนนี้หมดแล้วไม่มีแล้ว
แล้วก็การเป็นอยู่ในมอการเป็นอยู่ในมอก็จะแบบว่าห้องมหาลัยของเราก็จะมีห้องสมุดถึง4ชั้นมีทั้งห้องคาราโอเกะดูหนังที่นอนพักผ่อนนะคะ
ใช่
คือแบบเย็นสบายมากแล้วก็โรงอาหารก็มีสองที่เย็นมากค่ากับข้าวประมาณอยู่ประมาณเรท40
ใช่เรทสี่ราคานักศึกษามาก
40 ใช่แล้วก็มี ที่ข้างมอก็มีของกินเยอะแยะค่ะ
ใช่
แบบเยอะมากน้องน้องสามารถเลือกได้
เลือกได้เลย
น้องๆสามารถเลือกได้เลยนะคะหรือว่าจะออกไปกินข้างนอกก็ได้เลย วันนี้ก็มาจบกันแล้วพี่ฝ้ายมีอะไรแนะนำน้องๆไหมคะ
ที่อยากจะแนะนำให้มาเรียนสาขาของการบัญชีมหาวิทยาลัยนี้นะคะเพราะว่า อยากให้น้องได้ความรู้เต็มๆจริงๆเพราะว่าอาจารย์ใจดีมากอาจารย์ไม่ใช่แค่อาจารย์สาขานะคะก็จะมีอาจารย์ต่างคณะต่างคณะต่างสาขาที่พร้อมที่จะ support น้องๆไม่ว่าจะเป็นขอ่งทีมสโมหรือว่าทีมพี่ๆสาขาที่พร้อมที่จะตอบคำถามหรือว่าน้องๆแบบสามารถมีคำถามหรือว่าอะไรสามารถทักมาได้เลยทั้งเพจสโมเพจคณะเพจมหาลัยมีเจ้าหน้าที่ที่จะพร้อมตอบน้องๆเสมอในนี้ค่ะ
ใช แล้วก็ สาขาเราก็จะมีจากพี่รหัสน้องรหัสนะคะน้องๆไม่ต้องกังวลเรื่องค่าหนังสือนะคะน้องๆสามารถขอจากพี่รหัสได้เลยไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะคะ
ใช่ขอได้เลย
แล้วเจอกันนะคะ
บ๊ายบาย